ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเจนนะคะ ในรูปแบบที่แบบว่าอ๋อ หน้าสดมากเลยอ่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าในลุคที่แบบว่าแต่งใสไปมหาลัยใครว่ายากนะคะ ก็เนี่ยใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็จะมีทั้งมัธยมทั้งมหาลัยอะไรใดๆก็ตาม แต่ว่าถ้าจะให้เจนมาแอปแต่งแบบว่าเปิดเรียนไปมัธยมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องเนาะ ก็หน้าเราเนี่ยโกงได้มากสุดแอปได้มากสุดก็น่าจะเป็นวัยมหาลัยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เจนจะมาแต่งให้ดูกันว่าลุคใสๆไปมหาลัยที่แบบว่าถูกระเบียบอาจารย์ไม่ว่าไม่มีใครเพ่งเล็งไม่ได้แบบว่าโอ๊ยบล็อกตาดำปีปากสีม่วงจัดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาแต่งใสๆแบบถูกระเบียบถูกวินัยแล้วก็เรียนได้สบายได้กันน้ำกันเหงื่อกันแดดทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เจนก็ลงครีมบำรุงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้อากาศบ้านเราไม่ใช่แค่ตอนนี้สิอากาศบ้านเรามันร้อนตลอดเวอยู่แล้วเนอะร้อนร้อนมากๆเลยก็อยากจะแนะนำให้ลงเป็นพวกเซรั่มหรือครีมหรืออะไรก็ได้ที่เบาๆนะคะ อย่างเจนเป็นคนหน้ามันเมื่อกี้ก่อนแต่งหน้าเจนก็ได้ลงตัวนี้ไปแล้วนะคะ เป็น Innisfree นะคะ White Tone Up Essence ตัวนี้ นี่บางเบามากแล้วก็ต่อด้วยกันแดดนะคะ เจนใช้ Can Make Mermaid Skin UV Gel นะคะ SPF 50 บวก PA 4 บวกตัวนี้เลิศมาก พอเราลงบำรุงเรียบร้อยแล้ว เราลงกันแดดเรียบร้อยแล้วก็จะมาลง cushion กันเลยดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจนะคะขี้เกียจจะมานั่งลงแบบว่ารองพื้นใช้ฟองน้ำนู่นนี่นั่นก็ใช้ cushion เลยเดียวๆรู้เรื่องแล้วก็มีกันแดดเพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะคะ เจนใช้ Mille นะคะ รุ่น Whitening ตัวนี้ Oil Control Matte Coverage SPF 50 PA 2 บวกไปค่ะ นะคะรำคาญค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งไม่เสร็จสักทีนะคะ ผมนี่เป็นอุปสรรคต่อความงามจริงๆเลย เก่งจริงก็โกนผมสิ นี่ เรียบร้อย และในส่วนอื่นที่ยังมีรอยสิวโผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะใช้ Concealer ในการกลบค่ะ วันนี้เจนใช้ Concealer ของ Revlon นะคะ Color Stay สีที่เจนใช้นะคะ เป็นเบอร์ 02 Light Pale นะคะ ตัวนี้ ไป เอาละค่ะแล้วเราก็มาลงแป้งกันนะคะก็ลง Concealer กันพอประมาณแล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่า cushion 1ชั้นเนี่ยก็ทำให้ได้งานผิวที่มีความปกปิดระดับหนึ่งแล้วนะน่าจะเป็นประมาณ light to medium เนาะก็โอเคแล้วก็ลง Concealer ของ Revlon colorstay ทับเข้าไปอีกที่หนึ่งก็โอเคแล้วนะก็ถือว่าแบบเป็นผิวๆรอยสิวนิดๆหน่อยๆที่มันผุดขึ้นมาก็ปล่อยๆมันไปบ้างก็ได้ไปเรียนเนาะไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปแบบว่าไปเมืองนอกไปหรือไปออกรายการไปถ่ายละครที่แบบว่าจะต้องหน้าเป๊ะคมชัดไม่มีรอยสิว HD อะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะคะผิวๆนะคะไปเรียนนะคะผิวๆก็ขั้นตอนต่อมาก็จะมาลงแป้งกันเลยนะคะวันนี้เจนลงเซตแป้งด้วย Innisfree No Sebum Mineral Pact ตัวนี้นะคะเป็นแป้ง แบบว่าไม่ผสมรองพื้นตัวนี้จะไม่ทำให้สีของรองพื้นหรือ cushion หรืออะไรใดๆผิดเพี้ยนนะคะจะลงกับแป้งของมูจิตัวนี้ โอเคนะคะแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันต่อเลยดีกว่านะคะเผื่อแบบเวลาที่เร่งรีบเนอะการออกจากบ้านที่แบบมีผิวที่ดีแล้วมีคิ้วก็คือจบเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วด้วยวันนี้นะคะเราจะใช้ของมีตัวนี้ค่ะ ชื่อรุ่นอะไรจำไม่ได้เพราะว่าสีได้หลุดลอกเลือนหายไปหมดแล้วเพราะว่าใช้จริงนะคะเจใช้น่าจะเป็นประมาณสีแบบน้ำตาลเทาๆอะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวเราเขียนคิ้วกันเลยดีกว่า แล้วเราก็จะใช้สี bronzer นะคะที่เจนใช้เป็นประจำก็คือ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะเป็น Bobbi Brown Bronzing Powder สี Golden Light ตัวนี้ ใช้กับแปรง Real Technique แบบนี้นะคะฟูๆประมาณนี้เอามาทำเป็นไลท์สันจมูกค่ะตัวนี้ ถึงจะเป็นเลก็ต้องมีดั้งเนาะ แล้วเราก็มาทำเป็นให้หัวคิ้วมันฟุ้งๆอย่างนี้ จะได้ดูเป็นธรรมะมากขึ้น แล้วก็จะเซ็ตขนคิ้วนะคะด้วย Eyebrow Mascara ของเคตัวนี้นะคะเจนใช้เบอร์ BR1 นะคะจะเป็นสีน้ำตาลประมาณแบบน้ำตาลเข้มคนผมดำคนผมน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยใช้ได้สวยเลย ต่อมาเรามาแต่งตากันนะคะ ลง primer ตากันนิดนึงนะคะ เผื่อแบบว่าพักเที่ยงแล้วแบบออกไปทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวข้างๆมอแล้วแบบแดดร้อนเหงื่อออกแล้วเดี๋ยวอายแชโดว์ไหลเยิ้มมันจะไม่งามนะคะ ก็วันนี้เจนใช้ เป็น primer ตาของ Etude รุ่น Proof 10 ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งตากันนะคะ วันนี้เจนจะใช้ palette เดียวเลยคือ palette ของ Pony Effect Membox ตัวนี้นะคะ เจนใช้ palette เบอร์ 02 นะคะ Pink Bloom จะเริ่มด้วยสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ ในการสร้างเบ้าตาเบาๆอ่อนๆ พอไปเรียนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้สีชมพูเข้มตรงนี้นะคะ ซัดลงไปตรงกลางตาเลยค่ะ กึ่งกลางตานะคะ ใช้นิ้วเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้สีอ่อนสุดตรงนี้นะคะ ในการฟาดหัวตาค่ะ ใช้นิ้วเหมือนกันค่ะ นำแปรงเล็กๆอันนี้นะคะ มาใช้สีชมพูนี่ค่ะ ชมพูขวาล่างสุดนะคะ ในการไล่ที่โคนขนตาล่างค่ะ กลับมาใช้แป้ง Innisfree ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เราเซตรองพื้นทั้งหน้าใช่ไหมคะ ใช้ตัวนี้ในการไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วค่ะ ใช้กับแปรงซิกมานะคะ ตัวนี้ สวยเลยลืมบอก นี่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ใส่คอนแทคเลนส์ของ Get Secret นะคะ สี Cherry Brown นะคะ ถึงจะไปเรียนก็แอบว่าสายตาสั้นก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์นิดนึง ให้ตาดูแบบวิ้งวับมีอะไร เป็นสีน้ำตาลที่แบบก็ยังพอจะดูเป็นธรรมะอยู่นะคะ แล้วเรามาเขียน tight line กันต่อด้วย Etude Proof 10 ตัวนี้นะคะ เขียนโคนขนตาด้านในให้มันดูแบบว่าเอ้ย โคนขนตาชัดปึ้งอะไรอย่างนี้ ต่อไปเรามากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ เจนใช้อายไลเนอร์ตัวนี้ค่ะ Cezanne โกคุโบโซอายไลเนอร์อาร์ตัวนี้นะคะ หาซื้อง่ายราคาถูกค่ะ ตามบูวัสันมีขายเลย แต่แล้วเราก็มาดัดขนตากันค่ะ เจนใช้ที่ดัดขนตาของชิเซโดตัวนี้นะคะ ดัดเลย ปัดขนตาค่ะ วันนี้เจนใช้มาสคาร่าของ Heroin Make นะคะ รุ่นสีชมพูดำนี้ จะให้เอฟเฟกต์ขนตาที่ยาวนะคะ แผ่ฟูฟ่องมากเลยค่ะ เลิศ เราก็จะได้ดวงตาที่แบบว่าดูมีอะไรนะคะ ดูมีสีเบาๆ มีอายไลเนอร์ มีขนตา ลุคนี้ไม่แนะนำให้ติดขนตาปลอม ก็คือไปเรียนนะคะ ก็แค่แบบว่าแต่งเบาๆอย่างนี้พอ ดัดขนตา ปัดขนตากรีดอายไลเนอร์เบาๆ soft ๆพอ แล้วถ้าเกิดเลิกเรียนแล้วจะไปไหนต่อค่อยติดขนตาก็ว่ากันนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะ ด้วยความที่เราเป็นวัยเรียนเนี่ยก็พยายามอย่าไปปัดสีนูดหรือสีอะไรที่ทำให้เราดูแก่อะไรอย่างนี้มากมายนะคะ เจแนะนำให้ปัดสีชมพูสว่างๆใสๆดีกว่านะคะ สีน้ำตาลสีนูดอะไรปัดมันจะดูไม่เหมาะกับวัยนะคะ วันนี้เจเลือกใช้ตัวนี้เลยนะคะ Blush on Illamasqua ตัวนี้นะคะ เจใช้สี Katie ค่ะ ใช้กับแปรง Bobbi Brown ตัวนี้นะจ๊ะ ปัดไปเลยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปัดแก้มให้ดูเด็กให้ดูใสเนี่ย นอกจากจะเลือกโทนสี blush on ที่แบบว่าดูใสๆดูเบาๆ ดูบางๆ ดู soft ๆลงแล้วเนี่ย ก็เลือกที่จะปัดมาถึงตรงหน้าแก้มตรงกระจุกตรงนี้เลยเนาะ ก็จะให้ลุคที่ดูแบบว่าดูแบวอะ ดูแบวอะดูแบบอุ๊ยเด็กอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะมาถึงเราจะไปเรียนนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็ควรจะมีโครงหน้าที่เล็กนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าหน้าเราบานเกินไปเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับกระดานดำที่อาจารย์เขียนอยู่นะคะ อะไรอะคือเชยมากเลยกระดานดำเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าไวท์บอร์ดเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเก็บกรอบหน้ากันนะคะ ด้วย bronzer ที่เจนใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือตัวเดิมเลย Bobbi Brown ที่เราเอามาใช้ไลท์ดังนี่แหละ ใช้กับแปรง Real Techniques ตัวนี้นะคะ ในการเก็บกรอบหน้านิดนึงณจุดนี้นะคะ เราจะไม่บาน แข่งกับกระดานนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาปากกันค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เจนอยู่มหาลัยเนี่ยอาจจะนานแล้วนะคะ ก็ยุคนั้นนะการทาแค่ tint อย่างเดียวก็คือเจ๋งแล้วนะ ก็ เหมือนเดิมละกัน เราก็ทา tint ไปละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทาทับด้วยสีอ่อนๆใสๆนูดๆอะไรอย่างนี้ดีกว่า วันนี้ tint ที่เจนเลือกใช้นะคะ เจนใช้ของA'pieu นะคะ Glass Gel Lip นะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่เกาหลีนะคะ ที่ไทยยังไม่นำเข้ามา แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ไปซื้อนะคะ เจนซื้อสีเบอร์ PK01 มานะคะ Acai Bowl ตัวนี้ สีสวยมากเลย จะชมพูก็ไม่ใช่ จะส้มก็ไม่ใช่ จะแดงก็ไม่ใช่ เหมือนมันรวมมาอยู่ในแท่งเดียวนะคะ ก็ดูสวยใส ดูเด็ก ดูแบวนะคะ แต่ไม่ดูสกอยนะคะ ถ้าเกิดทาสีที่แรงกว่านี้ แล้วทาเยอะกว่านี้เนี่ย ก็จะดูเป็นสกอยไปเลย ดูเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่โอเค เราไปเรียนนะคะ ให้เกียรติชุดนักศึกษาของมหาลัยของน้องๆด้วยนะจ๊ะ แต่เรายังไม่จบเท่านี้นะคะ เราจะมาทาทับด้วยลิปสีนูดสีสวยๆ ที่แบบเจนเลือกโทนสีของแบบว่าเป็นนูดอมส้มๆพีๆนะคะ เป็นสีนี้นะคะ เจนใช้ของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้เจนใช้สี COY ค่ะ อ่านว่าคอ สีคอยค่ะ เดี๋ยวมาทาให้ดูเลยมา แล้วเราก็มาใช้นิ้วในการเกลี่ย สีสวยมากเห็นไหมสีสวยมากเป็น combination ที่แบบว่าแนะนำเลยนะคะการทา tint ข้างในสีออกแบบส้มๆชมพูแดงๆแล้วก็ทับด้วยสีนูดอมส้มข้างนอกเนี่ยคือแบบสวยมากเอาละค่ะทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วนะคะนี่เป็น finish look ที่เจนได้ในวันนี้นะคะเป็นการแต่งหน้าใสๆไปมหาลัยใครว่ายากนะคะก็จะได้ลุคที่แบบว่าเบาๆใสๆผิวๆอย่างนี้เนาะตาไม่ต้องแน่นมากมาเน้นแก้มที่แบบว่าดูสีเป็นธรรมชาติดูเหมือนแบบคนอะไรก็ไม่รู้เขินอายหรือบ่มแดดตลอดเวลานะคะแล้วก็สีปากที่แบบไล่สีเป็นธรรมชาติประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็น finish look ที่ว่าแต่งไปเรียนเนี่ยยังไงก็คือแบบว่าดูสวยสุภาพดูให้เกียรติมหาลัยดูให้เกียรติสถานที่แล้วก็ใช้ได้ในหลายๆโอกาสไม่ใช่ว่าจะแต่งลุคนี้แค่ไปเรียนนะคะคุณจะไปเที่ยวไปดูหนังไปเดินห้างไปเจอพ่อแม่สามีเจอพ่อแม่แฟนหรือจะไปงานบุญงานบาปลุคนี้ได้หมดเลยแต่ถ้าใครอยากจะ add ขนตาปลอมเข้าไปก็ขอให้เลิกเรียนก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ขนตาปลอมเข้าไปหรือว่าจะเปลี่ยนสีเป็นแบบสีที่แรงขึ้นสีแดงสีส้มสีม่วงอะไรใดๆก็ว่าไปแต่ว่าตอนเรียนเนี่ยก็คือขอให้เรียนเสร็จก่อนแล้วจะทำอะไรเพิ่มสีแก้ม shading หน้าให้ดูแก้มตอบแล้วก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าณจุดนี้ที่เราไปเรียนก็ขอให้แต่งแค่นี้พอเนาะก็นี่แหละค่ะวันนี้เจนก็มาเสนอลุคแต่งหน้าไปเรียนใสๆง่ายๆแค่นี้ได้นะคะก็ยังไงวันนี้เจนไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวพบกับเจนในลุคข้างหน้าที่แบบว่าจะแต่งหน้าลุคไหนอะไรใดๆแล้วสำหรับใครที่ยังงงหรือยังคาใจว่าใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างเดี๋ยวเจนจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ แคปชั่นด้านล่างแล้วกันนะว่าใช้อะไรยังไงบ้างวันนี้เจนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย ไปเรียนแล้วดีกว่า